ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดเชื้อโควิดนะครับ
เป็นโควิดกันทั้งบ้านอยู่กันสิบเจ็ดคน
ทั้งบ้านติดหมดเลยค่ะ
ก็อาการโคม่า
ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาเลย
กินให้อิ่มนะ
กับผมแล้วก็คนในชุมชน
ขอขอบคุณ
ซี พี
ที่นำอาหารน้ำดื่มและขนมมามอบให้
ประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิด
เป็นความกรุณาอย่างสูงสุดที่ได้ให้กับชาวชุมชนของเราครับ
ดีใจมากค่ะที่มาช่วย
อะไรเลยมาครับ
ขอให้คนไทยทุกคน
สู้ไปด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ
แม้สถานการณ์โควิดยังไม่หมดไปแต่น้ำใจของคนไทยไม่เคยหมดตาม ซี พี และ ซี พี เอฟ ยังคงเดินหน้าโครงการครัวปันอิ่ม ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า มอบอาหารและสิ่งของจำเป็นให้แก่ประชาชนเพื่อคลายทุกข์และแบ่งปันความสุขท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้ ล่าสุดร่วมกับพระมหาทวีโพธิเมธีเจ้าอาวาสวัดพุทธปัญญาพร้อมด้วยนายแพทย์ขวัญชัยวิสิทธานนท์รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมูลนิธิสืบนาคเสถียรและพันธมิตรสื่อมวลชนได้แก่สภาการสื่อมวลชนแห่งชาติสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์สมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยเกษตรทำกินเกษตรก้าวไกลเครือมติชนร่วมมอบข้าวกล่องอุ่นร้อนพร้อมทานเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพขนมหน้ากากอนามัยและเมล็ดพันธุ์เจียไตจากเครือ ซี พี และ ซี พี เอฟ ให้แก่ประธานชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชุมชนโดยรอบวัดและกระทรวงสาธารณสุขแบ่งเบาภาระและเป็นกำลังใจให้ชาวนนทบุรีสู้โควิดไปด้วยกัน
มีมาตรการที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชนเนี่ยก็ได้เข้ายื่นมือเข้าไปช่วยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีภาคีเครือข่ายเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งครัวปันอิ่มโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยก็ได้นำข้าวกล่องเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็นำไปแจกจ่ายชาวบ้าน
สถานการณ์การแพร่ระบาดของไข้โควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่คงตัวนะครับแล้วก็ค่อยๆคลี่คลายลดลงในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนอกจากเราจะเป็นหน่วยงานที่จะดูแลในเรื่องของการรักษาพยาบาลแล้วก็การควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับเราก็มีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่ได้นำเอาสมุนไพรและยาตำรับแผนไทยต่างๆนะครับเราก็จะร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรทั้งที่เป็นภาคเอกชนที่จะนำเอาสมุนไพรอย่างฟ้าทลายโจรเนี่ยก็เครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ได้สนับสนุนเพื่อนำไปแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนต่อไปสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนผ่านพ้น วิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
โครงการครัวปันอิ่มเป็นดำริของท่านประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์ซึ่งวิกฤตครั้งนี้นะครับใครมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพมาร่วมด้วยช่วยกันและที่สำคัญเราก็จะให้ขวัญกำลังใจนะครับกับพี่น้องประชาชนให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
โครงการครัวปันอิ่ม ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เป็นการผนึกกำลังของเครือ ซี พี และ ซี พี เอฟ ร่วมกับพันธมิตรกว่า หนึ่งร้อย องค์กร ส่งมอบข้าวกล่องอุ่นร้อนพร้อมทานจำนวน สอง ล้านกล่อง ประกอบด้วย หนึ่ง ล้านกล่องแรก ซื้อจากร้านอาหารรายย่อย และอีก หนึ่ง ล้านกล่องจาก ซี พี เอฟ ซึ่งเป็นอาหารที่ปรุงใหม่ สุก สะอาด ถูกสุขอนามัย มีเมนูอาหารที่หลากหลายในแต่ละวัน ในขณะที่เครือข่ายจิตอาสา มูลนิธิ และพันธมิตร จะรับอาหารจาก สี่สิบ จุด กระจายไปสู่ชุมชนต่างๆ ทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยอุดหนุนธุรกิจร้านอาหารรายย่อย ให้มีรายได้อย่างต่อเนื่อง เราเชื่อมั่นว่าพลังจากทุกภาคส่วนในสังคม จะช่วยให้คนไทยและประเทศไทยรอดพ้นจากวิกฤตโควิดไปได้โดยเร็ว